สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะ วันนี้หมอหน่อยจะมาสอนวิธีการนับลูกดิ้นค่ะ แล้วก็จะมาแชร์ความรู้สึกว่าตอนลูกดิ้นนี่คุณแม่จะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ห้ามพลาดค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่ความรู้คนท้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะหมอหน่อยจะมาสอนเทคนิคการนับลูกดิ้นแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับลูกดิ้นให้คุณแม่ฟังนะคะ สำหรับคุณแม่มือใหม่นะซึ่งยังไม่เคยมีประสบการณ์ลูกดิ้นมาก่อนอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงในการเข้าใจความรู้สึกของลูกดิ้นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเนาะทีนี้มาพูดถึงเรื่องลูกดิ้นนะคะ คุณแม่หลายท่านนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่ามีลูกดิ้นนะตั้งแต่อายุประมาณ 16 ถึง 22 สัปดาห์นะคะ แต่บางคนอาจจะไปรู้สึกทีหลังก็ได้ก็คืออาจจะไปรู้สึกที่ 25 สัปดาห์ก็ได้เหมือนกัน
Okay.
จริงๆแล้วลูกของเรานะคะ ขยับตัวอยู่แล้วตั้งแต่อายุประมาณ 9-10 สัปดาห์เขาก็เริ่มขยับเคลื่อนไหวแล้ว แต่คุณแม่จะยังไม่รู้สึกเนาะเพราะว่าขนาดเขายังเล็กมากๆเลย คุณแม่อาจจะไปเริ่มรู้สึกประมาณ 16 ถึง 18 สัปดาห์นะคะ ความรู้สึกแรกๆเนี่ยก็จะเหมือนมีผีเสื้อบินในท้องจะเป็นความรู้สึกแรกๆ ที่คุณแม่รู้สึกว่าลูกดิ้นนะ แล้วก็พอเขามีขนาดตัวที่โตขึ้นนะคะ ความรู้สึกของลูกดิ้นน่ะก็จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยส่วนใหญ่นะคะ คุณแม่ก็จะเริ่มรู้สึกในช่วงไตรมาสที่ 2 ของการตั้งครรภ์ใช่ไหม แต่ช่วงไตรมาสที่2เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องนับลูกดิ้นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้มีแพทเทิร์นอะไรชัดเจน แล้วเขาอาจจะแบบตีลังกาไปมาดิ้นไปมาเนี่ยเป็นพฤติกรรมของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่พอสักพักนึงเนี่ยคุณแม่ก็จะเริ่มสังเกตแล้วว่าเขาจะมีลักษณะการดิ้นที่แตกต่างกันออกไปคุณแม่อาจจะเริ่มสังเกตพฤติกรรมการดิ้นของลูกนะคะ เพื่อเราจะได้มาใช้ในการนับลูกดิ้นในช่วงไตรมาสที่ 3 ของการตั้งครรภ์นะคะ
Okay.
ทีนี้เราควรจะเริ่มนับลูกดิ้นเมื่อไหร่นะคะ เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 จะเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วก็คือหลังจาก 28 สัปดาห์ขึ้นไป เนื่องจากว่าลูกได้มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นเนาะพอขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็กินพื้นที่ในมดลูกทำให้มันเหลือพื้นที่นิดเดียวเขาก็อาจจะขยับตัวน้อยลง หรือว่าคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าเขาดิ้นน้อยลงนะคะ ดังนั้นช่วงไตรมาสที่ 3 จึงเป็นช่วงที่ควรเริ่มนับลูกดิ้นเนาะ บางคนนะคะอาจจะเริ่มนับตั้งแต่ 28 สัปดาห์ หรือว่าถ้าคุณแม่ไม่มีความเสี่ยงอะไร แล้วก็รู้สึกว่าลูกดิ้นดีอาจจะเริ่มนับที่ 34 สัปดาห์ก็ได้เหมือนกัน การนับลูกดิ้นนะคะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่คุณแม่จะติดตามสุขภาพของลูกในระหว่างที่อยู่ในท้องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้สุขภาพของลูกดีเท่าแม่เนาะ ถ้าสมมติว่าเขายังดิ้นดีขยับตัวดี แสดงว่าสุขภาพของเขาโดยรวมก็น่าจะดีอยู่นะคะ แต่ถ้าเขาดิ้นน้อยลงหรือไม่ดิ้นอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่คุณแม่ควรให้ความสนใจเนาะ วิธีการนับลูกดิ้นต้องทำยังไงบ้างนะคะ วิธีการนับลูกดิ้นไม่ได้ยากเลยนะคะ วิธีการแรกก็คือคุณแม่หาแพทเทิร์นให้ได้ก่อนเนาะว่าลูกของตัวเองเนี่ยชอบดิ้นช่วงไหน แล้วก็อาจจะนับลูกดิ้นในช่วงเวลาที่เขาทำเป็นประจำนะคะ อย่างเช่นหมอหน่อยเนาะลูกก็จะดิ้นตอนช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงกลางวันเป็นประจำเลยนะคะ ช่วงเวลาใกล้เวลาอาหารเขาก็จะดิ้นอยู่แล้วนะคะ หมอก็จะนับ ช่วงเวลาเช้าเป็นหลักเลยนะคะ เวลานับลูกดิ้นนะคะ ก็คือตั้งเวลาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เริ่มนับลูกดิ้นไปเรื่อยๆ การนับลูกดิ้นครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนกับขยับครั้งหนึ่งคือนับ1ครั้งพลิกตัวครั้งหนึ่งคือนับ1ครั้งนะคะ หรือว่ามีการหมุนตัวแบบเนี้ยก็นับ1ครั้งเหมือนกันก็คือ1ครั้งคือการถีบ1ครั้งไม่ใช่แบบตุ๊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 บเป็น1ครั้งไม่ใช่ก็คือตุ๊บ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 นี่คือ4ครั้งนี่คือวิธีการนับลูกดิ้นเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกสะอึกนะคะ คุณแม่หลายท่านอาจจะรู้สึกถึงลูกสะอึกนะเวลาที่ลูกสะอึก คุณแม่จะรู้สึกเหมือนแบบหน้าท้องเนี่ยมีการขยับตึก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 เป็นจังหวะนะคะ แบบนั้นเราจะไม่นับ เราจะนับเฉพาะช่วงที่ลูกดิ้นเท่านั้นนะคะ ไม่นับรวมช่วงที่ลูกสะอึกเนาะตั้งเวลาแล้วก็นับลูกดิ้นให้ถึง10ครั้งนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกดิ้นถึง10ครั้งเนี่ยก็ถือว่าลูกยังแข็งแรงปลอดภัยดีอยู่ค่ะวันนั้นก็สบายใจได้เลย ไม่จำเป็นต้องนับลูกดิ้นอีกนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าลูกดิ้นไม่ครบ10ครั้งใน1ชั่วโมงต้องทำยังไงนะคะ สมมติว่าตั้งเวลาเป็น1ชั่วโมงแล้วลูกยังดิ้นไม่ถึง10ครั้งอาจจะแบบ 4-5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคก็คือให้คุณแม่ทำอย่างอื่นนะเพิ่มเติมนะคะ อาจจะลองเปลี่ยนอิริยาบถนะหรือว่าไปกินน้ำหวานนะคะ หรือว่ากระตุ้นเขาด้วยวิธีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นการส่องไฟที่หน้าท้อง การพูดคุยกับเขาหรือว่าการเขย่าหน้าท้องนะคะ เพื่อให้ลูกมีการตอบสนองเกิดขึ้น แล้วก็ให้เขาดิ้นนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาต่อไปอีก1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นับต่อไปอีก สมมติว่าใน2ชั่วโมงเนี่ยยังครบ10ครั้งเนี่ยก็แสดงว่าก็ยังปลอดภัยอยู่เขาอาจจะแบบหลับหรือยังไม่ค่อยขยับแค่นั้นเองเนาะแต่ในกรณีว่า2ชั่วโมงละก็ยังไม่ถึง10ครั้งนะคะ ในของต่างประเทศนะคะ จะแนะนำให้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลเลย แต่สำหรับเมืองไทยนะคะ ยังอนุโลมให้ได้ถึง12ชั่วโมง ดังนั้นถ้าสมมติ2ชั่วโมงแล้วยังนับไม่ถึง10ครั้งเนี่ยคุณแม่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วในการนับลูกดิ้นก็คืออาจจะต้องนับยาวไปถึง12ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้า 12 ชั่วโมงแล้วลูกยังไม่ดิ้น อันนี้ต้องรีบติดต่อแพทย์ทันที หรือว่าติดต่อโรงพยาบาลที่ฝากท้องนะคะ เพื่อให้เขาติดตามประเมินสุขภาพของลูกเพิ่มเติม สาเหตุที่ลูกเราดิ้นน้อยลงมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเรื่องของภาวะรกเสื่อมนะคะ เพราะว่าพออายุครรภ์มากขึ้นเนี่ยคุณแม่หลายท่านก็จะมีปัญหาเรื่องรกเนาะ แล้วก็อาจจะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงที่ลูกได้ไม่เพียงพอนะคะ อันดับที่2ที่เจอได้บ่อยก็คือภาวะขาดออกซิเจนอื่นๆนะคะ อาจจะมาจากโรคของเขาเอง เช่นมีหัวใจผิดปกติ หรือมีภาวะอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามานะคะทำให้ออกซิเจนในเลือดของเขาต่ำลงทำให้เขาไม่ขยับหรือดิ้นนะคะ โดยภาวะขาดออกซิเจนของลูกอะค่ะ ก็จะสังเกตง่ายๆก็คือลูกจะไม่ดิ้นหรือว่าอาจจะเสียชีวิตในครรภ์นะคะ โดยจะหยุดดิ้นประมาณ 12-36 ชั่วโมงก่อนเสียชีวิตเนาะ ดังนั้นก็เลยเป็นความสำคัญของการนับลูกดิ้นนะคะ สาเหตุที่3ที่เจอได้บ่อยก็คือเรื่องของรกพันคอนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเขาดิ้นไปมาหมุนตัวไปมาในท้องของเราเนี่ยค่ะ บางทีรกไปพันคอเขาแล้วแบบพันแน่นเกินไปไม่สามารถเอาออกได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ลูกขาดออกซิเจนและเสียชีวิตในครรภ์ได้เหมือนกัน ดังนั้นการนับลูกดิ้นนะคะ จึงมีความสำคัญในช่วงไตรมาสที่3 เพื่อติดตามสุขภาพของลูกน้อยค่ะ สรุปเรื่องของการนับลูกดิ้นนะ ก็คือคุณแม่เริ่มนับลูกดิ้นนะคะ ตั้งแต่มีอายุครรภ์ 28 สัปดาห์ขึ้นไปเนาะนับให้ได้ 10 ครั้ง โดยส่วนใหญ่จะนับประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ ถ้าสมมติว่า 1 ชั่วโมงยังไม่ครบก็เพิ่มเป็น 2 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่ายังไม่ดิ้น 10 ครั้งใน 12 ชั่วโมงให้รีบติดต่อแพทย์ทันที เพื่อติดตามสุขภาพของลูกเพิ่มเติมเนาะ นี่จะเป็นความรู้ที่หมอหน่อยมาให้ในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แม่ๆในการไปนับลูกดิ้นนะคะ แล้วก็ติดตามสุขภาพของลูกน้อยในครรภ์นะ หมอหน่อยก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงหมอหน่อยจะเอาข้อมูลดีๆนะคะ มาเล่าให้แม่ๆฟังเรื่อยๆนะ ใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ดีสำหรับแม่และลูกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ของหมอหน่อย www.drnoithefamily.com นะคะ มีสิ่งต่างๆที่คุณแม่อยากรู้เต็มไปหมดค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ในรอบหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้หมอหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย